สวัสดีครับ เจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับของขายเช่นเดิมนะครับ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปนะ เจอกับของฟรีอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นของฟรีแบบบึ้มๆ คือลือเลยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่า มันกำลังจะเข้าสู่ช่วงปิดเทอมของน้องๆแล้วนั่นเองนะครับ ของที่เราแจกก็จะเยอะๆหน่อยนะ ช่วงปิดเทอมก็มีเวลาเล่นกันเยอะก็แจกของเยอะนะครับ ช่วงเดือนเก้าเนี้ย เดือนเนี้ย ก็อาจจะเห็นว่าทำไมช่วงเดือนนี้แบบของ แจกแบบไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ ก็ บอกกันตามตรงว่าก็เป็นช่วงที่แบบหลายคนติดสอบนะ มีเวลาเล่นเกมน้อยลงก็อาจจะแบบว่า เดี๋ยวเล่นแล้วไม่ครบก็อดของอะไรเงี้ย เราก็แบบเอ้ยงั้นเก็บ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 ของไว้ก่อน เดี๋ยวไปแจกเดือนหน้านะครับ เดือนตุลาคมที่ปิดเทอมมันก็จะแบบ ตุ้มๆใหญ่ๆรวมกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมใหม่ใกล้มากันแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ กิจกรรมเก่าก็คือมีกิจกรรม Free Fire Idol อยู่ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ยังรับของกันได้นะครับ ตัว อ่าทาง Free Fire Idol อันนี้ไม่มีแล้วนะ หมดเขตสมัครไปแล้ว มีไลล่าถาวรก็น่าจะหมดไปแล้ว มีนี่สะสมโทเค็นได้แลกชุด กับเล่นโหมดจัดอันดับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ เพื่อรับปืน ถาวรนะ แล้วก็อีกอันก็คือแจกรูปโปรไฟล์ เจ เค ที สี่สิบแปด พร้อมกับเพลงด้วยนะอันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่สามกิจกรรมก็คือตัวปืน ตัวสะสมโทเค็นแลกชุด แล้วก็ตัวกิจกรรมล็อกอินเพื่อรับ นะครับ นี่นะครับ รับไป ตัวกองรับไป รับไปนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ยังเล่นได้อยู่น้องสะสมนะครับ ให้ครบหนึ่งร้อยวันมันจะกลายเป็นถาวร นะ น้องเห็นว่ามันได้แค่ว่าสิบห้าวันเนี่ยมันสิบห้าวันแต่มันสะสมได้นะครับ แจกเกินหนึ่งร้อยวันด้วย เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นถาวรแน่นอน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสะสมโทเค็นแลกชุดนะครับ สามารถมาแลกชุดนี้ได้ ชุดนี้ก็เท่ ทรงผมอย่างเท่นะครับ ทรงผมขาว ส่วนกิจกรรมใหม่รอแป๊บนึง อีกสองวันเดี๋ยวอัพคลิปให้ สองสามวันนะครับ โอเค มากิจกรรมของขายวันนี้ดีกว่านะครับ ของขายวันนี้เนี่ยก็จะมีของใหม่สองชิ้น แล้วก็ของเก่าสองชิ้น ธีมจะเป็นธีมสีแบบม่วงๆหน่อยนะครับ ชุด ผู้หญิง มาในกิจกรรมร้านค้า Moco นะครับ ซึ่งบอกไปรอบที่แล้ว บอกก็รอบประกัน ว่าตอนนี้นะครับ พวกปืนทั้งหลายเนี่ย ต่อให้มันเป็นปืนใหม่ที่อัพมาล่าสุดนะครับ น้องก็จะสามารถใช้โทเค็นฟ้าเนี่ยในการอัพปืนได้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะยังไม่ให้ใช้ใน patch แรกต้องรอแบบอัพ patch ใหม่ก่อนอีกหนึ่งรอบถึงได้ใช้ใช่ปะบางคนที่มีพวกโทเค็นฟ้าอย่างนี้เก็บไว้ก็เลยแบบ เอ้ย เมื่อไหร่จะได้ใช้อยากอัพปืนใหม่เนี่ย ตอนนี้เขามีการปรับแล้วนะครับ ก็ สามารถใช้ได้เลย แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับร้านค้า Moco เพราะว่าร้านค้า Moco เนี่ยมันจะมีของรางวัลหลักให้น้องเลือกอยู่ เป็นรางวัลรองหนึ่งอัน รางวัลหลักหนึ่งอันถูกไหม ซึ่งในรางวัลหลักรอบนี้มันจะมีชุดให้เลือก แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากไม่อยากได้ชุดนี้สามารถเลือกเป็นไอตัวโทเค็นสีฟ้าอันนี้ได้นะครับ สี่สิบ อันนะ รางวัลรองก็เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าใหม่ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลือกเป็นโทเค็นสีฟ้านี้ได้ ยี่สิบ อัน ส่วนอันดับ สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เนี้ยระบบจะใส่เข้ามาให้นะครับ ซึ่งก็มีของถาวรอันหนึ่งที่เหลือก็เป็นของแบบว่าพวกตัวพวกนู่นพวกนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เอาไม่อยากได้ของด้วย แล้วก็ไม่อยากได้โทเค็นด้วยนะครับ น้องก็สามารถเลือกตั๋วเข้าไปใส่ในรางวัลแล้วก็รางวัลรองได้นะครับ แต่พี่ก็มองว่ามันก็ไม่คุ้มก็อย่าไปเลือกเลยนะ โอเค มาดูของที่ระบบเติมเข้าไปให้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวกล่องศพ กล่องศพระดับสีทอง ชื่อว่า Plasma Ball จะเป็นกล่องศพสีม่วงๆอันนี้นะครับ นี่ ก็จะมีความแบบอนาคตอนาคตหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่แนวเหมือนกัน ที่หนึ่ง ส่วนของรางวัลรองนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Evo Token เมื่อกี้ ยี่สิบ อัน หรือเป็นกระเป๋าใหม่ระดับสีทองตัวนี้ นี่นะ ตอนใส่ก็เป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนแบบ ทองฟ้าแบบแยกเป็นโลกต่างมิติมาอะไรประมาณนั้นใช่ปะมันจะแบบกระจายได้มาขยายไม่ให้กระจาย หดได้ขยายได้นะครับ กระเป๋าตัวนี้นี่นี่ดูด้านหลังนี่หดขยายปังพร้อมเอฟเฟกต์สายฟ้า ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเราไปใช้อ่ะกระเป๋ามันจะมีเลเวลเดียวนะครับเลเวลเดียวเลยก็คือไม่มีเลเวลหนึ่งเลเวลสองอ่ะมันจะมาเป็นกระเป๋าเวลสามไม่ว่าน้องจะเก็บกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองเนี่ยมันก็จะโชว์มาเป็นแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็จะมีกระเป๋าบางตัวที่มันทำมาเป็นแบบนี้แล้วก็คือแบบไม่ได้ต้องไล่เลเวลนะครับเนี่ยก็มาถึงเท่เลยอ่ะเอาง่ายๆนะสำหรับนี้นี่ก็อยู่ในรางวัลรองที่สามารถเลือกได้นะครับส่วนรางวัลหลักเนี่ยจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับชื่อชุดว่าจิตวิญญาณสีม่วงนี่อันนี้จะเป็นชุดที่ธีมแบบอนาคตอนาคตหน่อยๆความจริงเอฟเฟกต์โคตรเท่นะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับบ่องตามบ่องตรงเลยคืออยากให้ไปอยู่กับชุดอื่น <laughs> อยากให้ไปอยู่กับชุดบอลนะนะใครอยากก็คอมเมนต์ไว้นะครับเผื่อจะเอาเอฟเฟกต์นี้ไปใส่ชุดบอลลองคิดดูถ้าชุดบอลมันมีเอฟเฟกต์แบบว่าแบบสายฟ้าดำสายฟ้าม่วงเงี้ยโคตรเท่ปะตาสายฟ้าม่วงเงี้ยแบบเอฟเฟกต์ชุดบอลสายฟ้าม่วงไม่ช่วยอยู่กับชุดแนวนี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเสียดายเอฟเฟกต์แต่ไม่เป็นไรนะครับเราเอฟเฟกต์มันอาจจะไปอยู่ชุดอื่นก็ได้เดี๋ยวจะแบบขอดูขอชุดบอลเอฟเฟกต์นี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับหมุนให้ดูไกลๆหมุนให้ดูใกล้ๆ part แรกเป็น part เสื้ออ่า ชุดมันจะแนวอนาคตหน่อย นี่นะครับ โคตรเท่ ไม่ได้แล้วสายฟ้าอันนี้ต้องไปอยู่ในชุดอื่น ที่ไทยออกแบบ เราอยากได้ นะ กางเกง กางเกงก็ดูโอเคอย่างกางเกงสวยดี คล้ายๆกางเกงแบบ ออกกำลังกาย นะครับกางเกงผู้หญิงนี้อันนี้ตัวนี้ถือว่าผ่านเอาไปใช้กับชุดอื่นได้ นะครับ รองเท้านี่รองเท้ามันอนาคตไปนิดหนึ่งนะสำหรับพี่แล้วก็ทรงผม ทรงผมมีเอฟเฟกต์ปะ ไม่มีเอฟเฟกต์ตรงทรงผม ถ้านี้ถ้ามีนี่กลายเป็นแบบ ดาร์กบาวันเลยนะ ทรงผม
Who wants to go for a run?
นะมาใส่ดิ นะ ไอ้ ว่าใส่ ตามก็มีเอฟเฟกต์แบบสายฟ้าม่วงนะจริงไหม ต้องทำซะแล้วตาสายฟ้าม่วง นะ อันนี้ดูว่าตัว กางเกงนะพี่ชอบสุดนะเป็นกางเกงกางเกงเราไปใส่ชุดอื่นได้ อ่ะ แต่โมเดลมันจะแบบตัดตัดเป็นนิดนึง พอได้อยู่พอได้อยู่ นะกางเกงสวยดีเอฟเฟกต์กางเกงโคตรสวย นะ รอเลยอยากได้เอฟเฟกต์แบบนี้ไปอยู่ที่อื่นบ้างนะครับ ราคานะครับก็เริ่มต้นที่ห้าเพชรนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าเพชรหกสิบห้าเพชรหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเพชรสองร้อยเก้าสิบห้าเพชรแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบห้าเพชร ทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งพันสามสิบ เพชรเท่านั้นนะครับได้ทั้งชุดแล้วก็กระเป๋าไปเลยถือว่าไม่แพง นะใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า